คลิปนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์ความวุ่นวายที่ชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้นะครับสำหรับเหตุการณ์ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะครับที่ตอนนี้มี ชาวบ้านชาวกัมพูชา นะครับที่เกิดเหตุต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่ชาวบ้านกัมพูชาได้เข้ามาลือ รั้วลวดหนามนะครับของไทย มีการใช้ไม้ใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีการปะทะคารมนะครับกับ ฝ่ายทหารไทยนะครับที่ดูแลการกางรั้วอยู่นะครับ คือเหตุการณ์ก็ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะครับเข้าวันที่2แล้วสำหรับเขตบ้านหนองจานตรงชายแดนตรงนั้นนะครับ ก็ถึงวันนี้ก็ยังมีความวุ่นวายต่อเนื่องนะครับทางเจ้าหน้าที่ไทยก็ได้ ส่งหน่วยที่ว่าจัดการม็อบจัดการมวลชนโดยเฉพาะนะครับลงมาเคลียร์พื้นที่เพราะว่าชาวบ้านกัมพูชาก็ยังปักหลักอยู่บริเวณตรงรั้วลวดหนามตรงนั้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และคืนก็มีการเขาเรียกว่า กางเต็นท์นอนนะครับนอนเฝ้ากันตรงนั้นเลยสำหรับฝ่ายกัมพูชานะครับชาวบ้านนะครับหลายคนก็วิเคราะห์ว่าชาวบ้านของกัมพูชาชุดนี้ก็เป็นถูกจัดตั้งขึ้นมานะครับจากฝ่ายทางกัมพูชานั่นแหละ นะครับจัดการเกณฑ์รวบรวมมานะครับเพื่อชายให้เป็นชาวบ้านเนี่ย มาปะทะกับทหาร นะครับเป็นแผนทางจิตวิทยาที่ว่าทำให้ทหารไทยไม่สามารถที่จะ กระทำการใช้ความรุนแรงลงมืออะไรใดๆได้ นะครับทางชาวบ้านกัมพูชาก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับเต็มที่ของเขาเลย นะครับใช้ไม้ใช้อะไรมีการ ขวางนะครับปาสิ่งของอะไรมาโดนเจ้าหน้าที่เจ็บ แค้นเจ็บบาดเจ็บกันไปนะครับหลายคนเลยวันนี้ก็เข้าวันที่2แล้วนะครับ ก็ยังมีการ ชาวบ้านเนี่ย กัมพูชา มาประท้วงนะครับหรือ อุปกรณ์ลวดหนามอะไรต่างๆนะครับโดยคลิป ที่ทาง ชาวบ้านกัมพูชาเขาได้ไล่กันเอง นะครับไม่ใช่ฟังเรา นะครับฝ่ายเขาก็ไล่มาแต่ว่าคนไทยก็ไปเห็น นะครับก็คือ ทางฝ่ายกัมพูชาเขามีการจัดวาง นะครับให้ชาวบ้านเนี่ย อยู่ตรงแนวหน้า นะครับติดรั้ว โดยมีทหารกัมพูชา นะครับคุมเชิงอยู่ข้างหลังชาวบ้านอีกที่หนึ่ง ก็เลยทำให้เกิดความสงสัยว่า ชาวบ้านจุดนี้ก็คือถูกเจ้าหน้าที่เกณฑ์มานั่นเอง นะครับเห็นหลักฐานวันนี้ชัดเจนแล้ว นะครับวันนี้เข้าวันที่2แล้วความ ตึงเครียดก็ได้เพิ่มขึ้นวันนี้ ทางประชาชนชาวบ้านจากฝ่ายไทยก็รวมตัวขึ้นมาบาง นะครับรวมตัวเข้ามาแล้วเข้าไปชายแดนตรงบ้านหนองจานตรงนั้นแหละเข้าพื้นที่ นะครับโดยมี อินฟลูเอนเซอร์คนไทยคนดังหลายๆคนนะครับเป็นผู้นำในการรวบรวมประชาชนคนไทยในครั้งนี้ด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นกันจอมพลังหรือว่านะครับ ที่สำคัญวันนี้ก็คือ JA นะครับ JA นี่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนไทยในแนวการเมืองนะครับหลายคนก็คงรู้จักเธอดีนะครับเธอเริ่มต้นมาจากเป็นชาวบ้านธรรมดานี่นะแต่ว่าออกมาถ่ายคลิป วิจารณ์การเมืองในช่วงหลังๆจนทำให้เธอกลายเป็นคนดังขึ้นมานะครับในแนวนี้เลยเจ๊เอก็ นำ นะครับเป็นเหมือนผู้นำนะครับคนไทยที่ ชาวบ้านที่มานะครับมาประจันหน้า นะครับกับทางฝ่ายชาวบ้านกัมพูชา นะครับเหตุการณ์ตรงนี้ก็ได้ทำให้เห็นถึงการจัดการ นะครับที่แตกต่างกันเป็นอย่างมากนะครับระหว่างการจัดการ ผมขอเรียกว่าม็อบแล้วกัน นะครับม็อบชาวบ้านของฝ่ายกัมพูชากับม็อบชาวบ้านของ ฝ่ายประเทศไทยนะครับว่ามีการจัดการอย่างแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเท่าที่สังเกตเห็นได้ นะครับก็คือทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยทหารกัมพูชาเขา จะปล่อยเลย นะครับปล่อยให้ชาวบ้านกัมพูชาเข้ามาประชิดรั้วลวดหนามเลยนะครับคือก็ให้เข้ามาลือทำลายนั่นแหละ นะครับ แต่ทางฝ่ายไทยเนี่ยนะครับการจัดการของ ทหารฝ่ายไทยกับ ชาวบ้านประชาชนก็คือทางฝ่ายไทยจะไม่ให้ชาวบ้านเข้าไปประชิดติดรั้วลวดหนาม นะครับ โดยมีการกันรั้วไว้เป็นแนวไม่ให้ชาวบ้านของไทยเนี่ยเข้าไปเลยรั้ว นะครับเพื่อน่าจะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการเข้าไปยู่แขกันเกินไป นะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์การปะทะหรืออะไรก็ได้นะครับนี่คือความแตกต่างกันอย่างมากนะครับว่าทางฝ่ายกัมพูชาก็คือ จะบอกว่าเจตนาก็อาจจะน่าจะเป็นไปได้นะครับจากรูปการไล่สิ่งก็คือเจตนากัมพูชาเจตนาให้ประชาชนชาวบ้านก็ไม่รู้เป็นชาวบ้านจริงไหมจริงมั่งไม่จริงมั่ง นะครับเห็นว่ามีทหารกัมพูชาก็แปลงกายนะครับเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มออกใส่เสื้อชุดชาวบ้านอะไรแบบนี้นะครับ แต่ทางฝ่ายไทยนี่คือทหารไทยก็คือจะแยกชาวบ้านออกมาจากเขต อันตรายอย่างชัดเจน นะครับ ทางฝ่ายไทยชาวบ้านประชาชนก็คืออยู่ลั่งแนวรั้วแล้วก็คือก็ตะโกนกันนะครับ ทำกิจกรรมอะไรกันต่างๆก็คือตอนนี้เหตุการณ์ก็เหมือนประชาชนมาปะทะประชาชนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าทหารไทยก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ปะทะกันก็มีการกันไว้แตกต่างจากกัมพูชาเป็นอย่างมาก นะครับแล้ววันนี้ทางฝ่ายไทยก็มีการ จัดการ สไลด์มวลชน นะครับฝ่ายกัมพูชาที่เข้ามาทำลายรั้วลวดหนามนะครับทางฝ่ายไทยก็ถือว่าการทำลายรั้วลวดหนามที่ทางไทยไปกันวันนี้ก็คือการบุกรุกพื้นที่นั่นแหละ นะครับทำลายข้าวของ นะครับก็มีวิธีการจัดการก็คือ ผลักดันออกไปมั่งอะไรต่างๆแล้วก็วันนี้มีการใช้เครื่องมือชนิดหนึ่ง นะครับของทางฝ่ายไทยมันเป็นเขาเรียกว่าเครื่องยิงคลื่นเสียง นะครับเพื่อสลายมวลชนนะครับมันจะเป็นเหมือนลำโพง นะครับแล้วก็ยิง ปล่อยเสียงที่ดังมากๆออกไป นะครับเพื่อให้ มวลชนที่อยู่บริเวณหน้าลำโพงเนี่ยหนีออกไปเพราะว่าเสียงนี้จะเป็นเสียงที่ดังมาก นะครับถ้าคุณอยู่ในระยะที่ไกลเกินไปก็เสียงนี้ก็จะไปทำลายประสาทหูนะครับของผู้ที่อยู่ในแนวหน้าลำโพงได้คือดังมาก นะครับ ถ้า คือหนีไม่ทันหรือว่าอยู่ในระยะไกลเกินไปก็อาจจะทำให้แก้วหูของคนที่อยู่หน้าลำโพงก็บาดเจ็บได้ถึงขนาดนั้นเลยความดัง นะครับก็คือ หลังจากที่ทาง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ไทยได้เอาเครื่องนี้มาแล้วก็เปิด นะครับก็ทางกัมพูชานะครับก็คือแตกกระเจิง นะครับ กระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทางนะครับคือก็คาดว่าหลายคนก็คงไม่เคยเจออุปกรณ์การจัดการในรูปแบบนี้มาก่อน นะครับโดยเฉพาะทางฝ่ายกัมพูชาบางคนตกใจนะครับไม่รู้อีทำพือดีว่ามันคือไออุปกรณ์นี้สิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ นะครับเห็นในคลิปเลยนะครับทางกัมพูชาหลายคนก็เอามือขึ้นมาบีบมุก นะครับ บีบจมูก เพราะว่า วิเคราะห์กันแล้วว่าเขาน่าจะตกใจนะครับคิดว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับสารเคมีอะไรหรือไม่ นะครับเพราะว่ามีข่าวลือนะครับทางฝ่ายกัมพูชาเขาเชื่อข่าวลือหรืออะไรสักอย่าง นะครับว่าฝ่ายประเทศไทยนี่มีการใช้อาวุธเคมี นะครับก็ล่อนกันมานะครับตั้งแต่ช่วง ปะทะ5 วันครั้งที่แล้วเนี่ย ทางฝ่ายกัมพูชาเขาก็ร่อนมากว่าประเทศไทยปล่อยอาวุธเคมีนู่นนี่นั่นนะครับทางทหารแนวหน้าของฝ่ายเขาก็ซื้อ เอาหน้ากากกันแก๊สมาใส่กันเป็นเหลืองเป็นเล่าเลยนะครับใหญ่โตเลย คือ เราเป็นคนไทยนะครับเรารู้เราเชื่อว่าทางประเทศไทยไม่มีอาวุธประเภทนี้นะครับไม่ใช่ นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คืออาจจะอยู่ในสนธิสัญญา นะครับทางการทหารอะไรบางอย่างด้วย นะครับแล้วก็การใช้อาวุธประเภทนี้มันไม่ได้ส่งผลเฉพาะฝ่ายตรงข้ามไงมันเป็นชายแดนที่อยู่ติดกันในพื้นที่รวมกัน นะครับการเอาอาวุธพวกนี้มาใช้มันคือ ถ้าเกิดลมตีย้อนมันก็กลับมาทางฝ่ายไทยคือมันเป็นไปไม่ได้ไง นะครับแต่ทางฝ่ายกัมพูชาก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตะเป็นเหลืองเป็นเล่านะครับก็คือมันไม่รู้ว่ามันเป็นแผนใส่ความประเทศไทยไหม นะครับเพื่อให้ชาวโลกเข้าใจผิดนะครับว่าประเทศไทยมีการใช้อาวุธเคมีอะไรแบบนี้ นะครับเขาก็ถ่ายรูปอะไรออกไปว่าเขาใส่หน้ากากกันแก๊สพระคือ คนที่รู้เขาก็สำเร็จแฟนเขาอันนี้คนที่ไม่รู้ชาวบ้านชาวช่องทหารแนวน้องแนวหน้าก็เชื่อกัน นะครับวันนี้เอาเครื่อง ปล่อยคลื่นเสียงออกไป นะครับบางคนตกใจทำอะไรไม่ถูกเอามืออุดมูก นะครับทางไทยใช้ อุปกรณ์คลื่นเสียงนะครับสลายมวลชนทางฝ่ายนู้แทนที่อุดอู ใช้วิธีอุดมูกแทนนะครับก็คือเป็นที่ชุลมุนวุ่นวายมาก นะครับวันนี้นะครับ ทาง รัฐบาลกัมพูชาก็ออกมาแถลงการแล้วนะครับโดย พลโทมาลีนะครับโฆษกประจำ กัมพูชา นะครับก็ออกมาแถลงการเลยเหมือนสนับสนุนเลยมวลชนของเขาว่าการลือลวดหนาม ของ มวลชนกัมพูชา เป็นการกระทำที่ไม่ผิด นะครับสนธิสัญญา ครั้งล่าสุด นะครับ ที่ได้ตกลงกับประเทศไทยไปนะครับเพราะว่าในสัญญาก็คือมีการห้ามยิงห้ามเสริมกำลังห้ามวางระเบิดห้ามแล้วก็ช่วยกันเก็บระเบิดแต่ไม่มีในสนธิสัญญาว่าห้ามประชาชนมาลือลวดหนาม นะครับ นางมาลีนี่ก็ออกมานะครับ สัมภาษณ์นะครับปล่อยข่าวทันที นะครับมันก็คือการสนับสนุน ประชาชนของเขาที่อยู่ตรงหน้ารั้วลวดหนามนั่นเอง ว่าทำไปเลยไม่ผิดอะไรพะนะ นะครับแต่ว่าทางประเทศไทยนะครับก็ผู้พันเบิร์ดนะครับ โฆษกประจำกลาโหมนะครับของเราก็ลงพื้นที่ทันทีแล้วก็ให้สัมภาษณ์ นะครับตอบโต้ไป นะครับว่าการกระทำเนี่ยนะครับ ที่ทางประเทศไทยได้ทำการเคลียร์สลายหรือผลักดันมวลชนออกไปเนี่ยทางฝ่ายเราก็ไม่ผิด นะครับเพราะว่า มันอยู่ในเขตประเทศไทยไงนะครับก็คือทางทบ.ก็บอกว่าพวกคุณ ลุกล้ำพื้นที่ของเรา นะครับแล้วก็มาทำลายข้าวของของเราอะไรแบบเนี้ยนะครับผู้พันเบิร์ด ก็ประกาศนะครับออกไปว่า คือลอง เรียกร้องไปถึงฝ่ายกัมพูชานะครับในที่นี้ก็คือฮุนเซนนั่นแหละนะครับบอกให้รัฐบาลนะครับกัมพูชานะครับเข้ามาจัดการกับประชาชนของคุณด้วย นะครับ ภายในระยะเวลาเนี่ย3-4 วัน นะครับข้างหน้าเนี่ยถ้าคุณไม่มาจัดการกับประชาชนของคุณ เดี๋ยวทหารไทยก็มีแผนที่จะจัดการนะครับตรงพื้นที่ตรงนี้อย่างเด็ดขาด นะครับ ก็ประกาศไปแล้ว นะครับวันนี้ ในระหว่าง รัฐบาลกับรัฐบาล นะครับแต่ในส่วนของประชาชนกับประชาชนก็ยังไม่จบ นะครับ เชื่อว่าอีก 2-3 วันนี้คือตอนนี้อุณหภูมิของความ วุ่นวายมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับภายในช่วงเวลา2 วันมาเนี้ย นักวิเคราะห์ก็หลายๆคนที่ ออกมาวิเคราะห์การเมืองในทางรายการอะไรต่างๆก็ บอกว่านี่คือสัญญาณ นะครับของการปะทะ ระหว่างไทยกับกัมพูชารอบสองนะครับโดยอ้างเหตุผลของความขัดแย้งของพื้นที่ตรงนี้ เอามาเป็นเหตุของการปะทะกันในรอบสองนี้นะครับก็เลยอยากจะให้ประชาชนคนไทยที่ กำลังติดตามเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกัมพูชานะครับโดยเฉพาะในรอบสองเนี่ยนะครับก็ติดตามสถานการณ์และคิดวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน นะครับว่ามันเป็นจริงนะครับตามที่นักวิเคราะห์การเมืองหลายๆคนนะครับได้ แสดงความเห็นไว้หรือไม่ นะครับสำหรับ วันนี้ก็ นะครับความขัดแย้งก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับเพราะว่านี่ก็เริ่มจะเป็นช่วงเวลาตอนเย็นแล้ว นะครับแต่ก็เชื่อว่าการตรึงกำลัง นะครับ ทาง ซ่องฝากฝ่าย นะครับทางกัมพูชาเขาก็คือชาวบ้านเขาก็ปักหลักนะครับคือค้างแรมกัน นั่งเฝ้านอนเฝ้ากันอยู่ตรงรั้วลวดหนามฝ่ายเข้าเลว นะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับส่วนฝ่ายไทยวันนี้ก็ชาวบ้านก็ เข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาวันแรก นะครับในพื้นที่นะครับเชื่อว่าคืนนี้ก็คือทาง โดยเฉพาะประชาชนทั้งสองฝ่ายก็คงมีคนที่มาเฝ้าพรมแดน นะครับแล้วก็ พวกทหารทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับตอนนี้ก็คือ มีครบนะครับทั้งทหารประชาชน นะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับก็มาประจันหน้ากันแล้วนะครับเหตุการณ์ก็น่าเป็นห่วงนะครับในช่วงระยะเวลานะครับอีกวันสองวันสามวันข้างหน้านะครับว่ามันอีเป็นมันพลือ นะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ